สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับ วันนี้ผมพามาดูครับ งานเปิดตัว BMW R18 นะฮะ รถมอเตอร์ไซค์สุดคลาสสิกครับที่กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะไปดูเลยครับว่ามันจะมีdetail และสเปคและราคาเท่าไหร่ครับ ไปดูเลยครับ นี่แหละครับก็คือโฉมหน้าของ R18 นะฮะ สุดยอดมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจาก BMW ฮะขวัญใจของใครหลายคนที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบคลาสสิกนะฮะ พื้นฐานครับ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ครับ 1.8 ลิตรครับ 1,800 ซีซีที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 91 แรงม้าครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 158 นิวตันเมตรฮะโหแค่นี้ผมว่าก็แรงบิดเนี่ย torque นี่ถือว่า บิดทุกครั้งเนี่ยโหเปิดคันเร่งนี่โหรถนี่คือ พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างเร้าใจอย่างแน่นอนฮะ เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเครื่องยนต์นะฮะ บ็อกเซอร์ 1,800 ซีซีนะฮะ2สูบแบบ air cool นะฮะก็คือระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะมาดู เครื่องยนต์สวยงามมากครับ เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยดูคลาสสิกแบบนี้เนี่ยแต่ขอบอกเลยนะฮะว่าอุดมไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบDSC นะฮะเช่นเดียวกับรถยนต์ BMW ตัวแรงๆนะที่ระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะฮะ โหมดการขับขี่นี้มีด้วยกัน 3 แบบนะครับ ก็คือมีโหมด Rain นะฮะสำหรับขับขี่ในสภาวะถนนเปียกนะฮะ โหมดต่อมาคือโหมด Roll นะฮะ Roll คือถ้าขับขี่บนถนนแห้งนะฮะ มันจะประสานกับระบบ traction control ระบบ DSC เพื่อควบคุมรถต่างๆ แล้วก็รวมถึงการเปิดพละกำลังของเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะฮะ รวมไปถึงโหมดสุดท้ายครับโหมด Rock ครับสำหรับ ระดับโปรนะฮะที่ เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แบบเซียนแล้วนะฮะ ก็จะสามารถสไลด์ สามารถเปิดคันเร่งแล้วทำให้รถสไลด์ได้นะฮะ อันนั้นก็ต้องเป็นระดับโปรขึ้นไปนะถึงจะขับขี่แบบนั้นได้ ไปดูใน detail ของดีไซน์ครับสวยงามในทุก detail นะ frame ของตัวรถฮะ ยังเป็นแบบ คาราบา frame คู่นะฮะ เท่สุดๆฮะที่ให้ทั้งความแข็งแกร่งแชสซี ที่มีการให้ตัวนะฮะ อีกอย่างที่อยากจะพูดถึงคือระบบABS นะฮะ มันเป็นแบบ Integral ABS นะฮะ ABS ตัวชนิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทุกครั้งที่กำเบรกนะฮะ มันจะเบรกทั้งล้อหน้าแล้วก็มีแบ่งแรงเบรกกระจายแรงเบรกไปที่ล้อหลังนะฮะโดยอัตโนมัติทั้งที่เราแค่จะ กำหนดเบรกที่แค่ล้อหน้านะฮะ มันจะทำให้เกิดเสถียรภาพการเบรกที่มีความปลอดภัยสูงกว่าระบบเบรก ABS ปกตินะฮะ เท่สุดๆฮะ ในทุก detail นี้ถือว่า ไม่ธรรมดานะฮะ เอากันเลยครับพอเปิดตัวนะฮะ ราคาเปิดตัวนี้ถือว่าไม่แรงนะฮะสำหรับ มอเตอร์ไซค์เท่ๆประกอบเยอรมันอย่างนี้ที่ 1,150,000 บาทนะฮะ ใครสนใจตอนนี้ก็ไปจับจองสอบถามได้ที่ BMW Motorrad นะฮะ ได้เลยนะครับ สวยจริงๆฮะทุก detail นี้สุดๆจริงๆ เรามาดูของ คาลิเปอร์เบรกนะฮะแล้วก็จานเบรกฮะ สวยมากฮะ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 1.8 ลิตร 2 สูบเป็นทรงพลังนะฮะ 91 แรงม้า 158 นิวตันเมตร เกียร์ 6 speed นะฮะ เท่มากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่น First Edition ด้วยนะฮะ รุ่น First Edition นี่เห็นบอกว่าจะได้ โลโก้นะฮะ จะได้โลโก้แบบ original ไปด้วยครับ ไปสามารถปรับเปลี่ยน ได้กับโลโก้ที่เห็นอยู่ในภาพนะฮะ มาดู detail ของแฮนด์ฮะ ชุบโครเมียมสวยงามครับ แล้วก็หน้าปัด เท่มากครับ อัตราเร่งสู่100เนี่ยประมาณ 4.8 วินาที และ top speed เนี่ยน่าจะทำได้อยู่ราวๆเกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ ถ้าคิดว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หล่อๆนะฮะการแต่งตัวนี่เป็นเรื่องสำคัญครับ Make life a ride นะฮะ ก็ต้องมาซื้อชุดหล่อๆ พวกนี้เสริม option ตัวเองให้เหมาะกับรถด้วยฮะ สำหรับคอมอเตอร์ไซค์เนี่ยห้ามพลาดเลย กับการกลับมาของ The Legend ฮะ R18 เนี่ยฮะชุดหนังหมวกกันน็อกถุงมือครับ มีพร้อมหมด มุมนี้เป็นมุมสำหรับเสียตังค์ฮะ จะหล่อจะเท่ ต้องเสียตังค์ครับผม และนี่นะครับผมได้อยู่กับเนี่ยครับ General Manager คนล่าสุดของเราครับ คุณบีเวอร์ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมว่าให้พี่บีเวอร์อธิบายตัว R18 ตัวนี้ดีกว่า น่าจะอธิบายได้ดีกว่าผม ครับผม
ก็ข้างหลังเรานะครับ เรียกว่าเป็น
นะ
มอเตอร์ไซค์ BMW ที่เรียกว่าเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังแล้วในตอนที่ทำ
ครับผม อ่าฮะ
press presentation เราบอกว่า BMW เนี่ยเราเริ่มมาจากบริษัทที่เราทำเครื่องยนต์เครื่องบิน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
product ต่อมาเนี่ยก็คือ ทำมอเตอร์ไซค์
ครับผม
นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการที่เรา ต้องการที่จะ ค้นหาตัวตน
อ่าฮะ
แล้วก็จิตวิญญาณของ BMW อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาทำมอเตอร์ไซค์ทรง
ครับ
Heritage นี้นะครับแล้วก็เป็นทรง
อืมฮะ
cruiser ก็ขับหล่อๆ
ครับ
นะครับ สามารถขับทางไกลได้ อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังแล้วว่า มอเตอร์ไซค์ BMW เนี่ยมันมีความเป็น BMW เต็มตัวนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่ารูปทรงเนี่ยอาจจะทรงออกแนวคลาสสิก แต่ว่ามันเปี่ยมล้นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบาย
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ก็เรียกว่าครบเครื่องนะครับ
ครับผม
จุดเด่นของรถคันนี้เนี่ยก็คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทรงพลังที่สุดเท่าที่ BMW เคยสร้างมาครับเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ
ครับชกอ่า
สูบเหมือนชกมวยนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าไอ้สูบชกมวยเนี่ยมาจากการที่ว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปสมัยก่อนสมัยที่เครื่องยนต์เครื่องบินเป็นใบพัดอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็มีเครื่องยนต์สูบที่วิ่งตามแนวขนานใบพัดเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือถ้าเอายก 2 สูบมาเนี่ยประกบกันมันก็ได้เป็นเครื่องบ็อกเซอร์
อ่าใช่
อันนี้มันเป็นการที่เราเรียกว่าย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่งเอาความคลาสสิกตรงนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ผนวกเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบASC
ครับผม
นะครับหรือระบบ MSR MSR เนี่ยถ้าพูดเป็นรถเนี่ยเหมือนระบบ DSC นะครับก็คือว่าการที่เราเข้าโค้งการกระจายกำลังขับเคลื่อนของรถนะครับเพื่อให้รถมันไม่ถลายหรือท้ายปัด
เหมือน DSC อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของโหมดการขับขี่
อืมเหมือนรถยนต์ BMW เลยสมัยใหม่
ใช่ครับ ก็คือโหมดการขับขี่เนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากได้อารมณ์แบบไหน
แล้วก็เหมาะกับ
ขับแบบ
situation แบบไหน
ใช่นะครับสมมติถ้าเกิดว่าเราต้องขับถนนเปียก
ครับ
แล้วก็เข้าโหมดที่เรียกว่า
Wet
Rain Mode นะ ครับ
Rain Mode นะฮะ
มันก็ปลอดภัย
อ่าฮะ
อันนี้การตั้งชื่อจะดูฮาๆนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่า
Rain
Rain Roll แล้วก็ Rock กลับหลังได้เป็น Rock and Roll
Roll อ๋อ 3R ก็เป็น Rock and Roll นะฮะ Rain Roll Rock
Rock and Roll แล้วก็
ฮะ
นะครับ ส่วน Rock เนี่ยก็คือเหมือนจังหวะที่เราถ้าเกิดว่าต้องขี่ขึ้นเขานะครับ เวลาเข้าโค้งเสร็จปั๊บต้องการเปิดขึ้นได้เร็วและการสนองได้ดีก็ใช้โหมดนั้นนะครับ
Dynamic นะฮะ ครับ
ซึ่งโหมดนั้นเนี่ยก็คือมันอาจจะยอมให้ท้ายปัดได้เล็กน้อยสนุกสนุก
นั่นแปลว่าต้องมีฝีมือด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วครับ แต่ว่ามันก็มีการควบคุมอยู่พอสมควรนะครับ มันไม่ได้แบบว่าปิดหมด
ฮะ
100%
ฮะ
นะครับก็คล้ายๆกับถ้าเป็นรถยนต์เรียกว่า DTC แล้วกัน
อืมฮะ
นะครับ เป็นโหมด DTC แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เรียกว่าเป็น
อ่าฮะ
first edition นะครับเป็น first edition เรียกว่าเป็นlimited
อ่าใช่เมื่อกี้เห็นละ ครับ
time limited production ในแง่ของเวลานะครับจะผลิตถึงประมาณสักกลางปีหน้า
นะฮะ อืมประมาณกี่คันฮะไอ้ first edition นี้ทั้งหมด
อันนี้จริงๆ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า capacity มันเต็มปั๊บมันก็เต็ม
ครับ
นะเท่านั้นเองนะครับ ราคาก็ 1.15 ล้าน
ครับรู้สึกว่าพิเศษว่าได้อะไรนะฮะโลโก้คลาสสิกอะไรด้วยมาเอามา
เรียกว่า มันก็จะมีเรื่องของ สเปคนะครับที่เรียกว่าเรารวมเอาความคลาสสิกของ BMW เนี่ย
ครับ
เรื่องของสีนะครับเป็นสีดำ
อ่าฮะ
Black Storm Metallic นะครับถ้าเข้าไปดูสีใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเงาเงามันจะมีสี Metallic ออกมา
อ๋อ metallic
นะครับแล้วก็ Double Pin Stripe ก็คือเรื่องของไอตัว
stripe
เส้นคู่เส้นสีขาวคู่
ครับ
paint ด้วยมือ hand paint
อ๋อ paint ด้วยมือ
hand paint นะครับ
อ๋อนี่เฉพาะของตัว
แล้วก็
First Edition เท่านั้น
ใช่
ถ้าเป็น
อีกหน่อยคุณก็ต้องจัดการของคุณเองนะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งพวกฝาครอบเครื่องที่เป็นโครมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีแบต
คาราว่า อืม ครับ ครับ
อยู่ข้างๆสองข้างเขียนว่า
อ่าฮะ
First Edition
เมื่อกี้เห็นแล้วเหมือนกัน
ใช่
อย่างนี้แหละให้พี่บิวพาเดินดูนิดนึงดีกว่า
เราไปดูกันนะครับ
ไปครับไปครับ ครับ
มาดูกันทีละส่วนเลยนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นการที่เรารวบรวมเอาความคลาสสิกของ BMW รุ่นก่อนนะเรียกว่ารุ่น R5 นะครับ
อ่าครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นจุด peak ของไม่ใช่เฉพาะของ BMW นะเป็นจุด peak ของ อุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับมันรวมเอาหลายๆอย่างเข้าไว้ด้วยกัน
อืมครับผม ฮะ
เราก็เลยเก็บเอา element ต่างๆในการดีไซน์มาทำให้รูปทรงเนี่ยเรียกว่าสัดส่วนและส่วนทรงเนี่ยคงความคลาสสิกอยู่นะครับแต่ด้วยความที่เราเป็น
ฮะ ครับ ครับ
BMW เนี่ยเราบอกแล้วว่ามันคือการผนวกรวมเอานวัตกรรมนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยรวมไว้ในคันนี้
ครับ
นะครับเหมือนที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง คราวนี้มาดูรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับเรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะเห็นเครื่องบ็อกเซอร์
ครับ
นะครับที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะครับแล้วก็ไอ้ frame ที่เราบอกว่าเป็น Double Cradle Frame เนี่ยซึ่งส่วนหลังเนี่ยมันสามารถที่จะขยับได้
อ่าฮะให้ตัวได้
นะครับ ให้ตัวได้มันทำให้เกิดสมรรถนะและความสบายในการขับขี่
คือมันจะไม่สะท้านเกินไปถ้ามันเป็นชิ้นเดียวมันจะขี่แล้วเมื่อย
ใช่ใช่ คือสมัยใหม่ไม่มีเป็นชิ้นเดียวแล้วแหละเพียงแต่สมัยก่อนเป็นชิ้นเดียว
โอ้ฮะ
เราต้องการทำรูปลักษณ์เนี่ยให้เหมือนกับสมัยก่อน
อืม
นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของไอตัวสีนะครับ
ครับ
Black Storm Metallic มันจะมีเหลื่อมเงาเงาอยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เส้นนี้ Double Pin Stripe เนี่ยเป็น
ครับ
Hand Paint นะครับ
ครับ สำหรับตัว First Edition เท่านั้น
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ตัวที่บอกใช่ไหมว่าเป็น
นี่คือ badge ที่เป็น First Edition นะครับ
แบบตัวนี้ครับผม
แล้วก็เราจะเห็นตรงนี้ ของคนอื่นไม่มีนะครับก็คือเรื่องของ reverse assist เวลาที่คุณขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันจะช่วยในการที่เราจะถอยรถ
นี่ที่บอก มันมีเกียร์ถอย
เหมือนมีเกียร์ถอยนะครับมันทำงานด้วยระบบเพลานะครับก็
อืมครับ แต่ไม่ถึงขนาดรถยนต์ BMW ที่มันถอยเอง <laughs> อันนั้นอาจจะต้องรอ
<laughs> ครับ
advance ในอนาคต
ทำเป็นเล่นไปนะครับเราจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขับเองได้ก็มีนะครับของ BMW เราเริ่มวิจัยและพัฒนาตรงนั้นด้วยนะครับ
ฮะ แล้วตรงไหนที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของคาราวานรุ่นใหม่นี้อีก
เรียกว่าเด่นทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นการที่เราผนวกรวมเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
เด่นทุกอย่าง ครับ
เข้ามารวมไว้ในคันนี้ในรูปทรงที่คลาสสิกมากๆนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเรากระโดดไปข้างหนึ่งนะครับจะให้ดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของ ความแตกต่างของ BMW กับมอเตอร์ไซค์อื่นเนี่ยคือรถเราขับเคลื่อนด้วยเพลา
ครับผม อ๋อเป็นใช่อ๋อเห็นเลย
นะครับ เราเรียกว่า Open Shaft Design นะครับก็คือเป็น
เป็นชาร์
Drive Shaft เนี่ย
ครับ
ถ้าตอนที่มันขับอยู่เนี่ยมันจะหมุนอย่างที่บอกว่ามันจะเหมือนกับเวลาที่เราซื้อนาฬิกาแพงๆแล้วมี
อ๋อ
glass
เห็นกลไก
display back มันจะเห็นการขยับของกลไกที่แบบว่าดูล้วนก็มีเสน่ห์มากๆนะครับ
โอ้เท่มากก็จะเห็นเลยว่าเขาหมุนอยู่
ใช
ส่งกำลังแล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวเราก็จะเห็นการทำงานของเขาโอ้เท่มาก
่ ใช่ นะครับ
สุดยอดฮะ หล่อจริงๆแล้วท่านั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเหมาะกับกลุ่มที่แบบว่า
ถ้านั่ง
ชอบขี่ทางไกล
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นทรง cruiser แล้วกันนะครับก็ ขี่สนุกสนุกอาจจะไม่ได้ไกลมากขี่ไปกินกาแฟแต่ถ้าทางไกลก็ได้สำหรับรถ BMW นะครับก็คือเราบอกว่า มันจะรวมเอาถึงสมรรถนะและความสะดวกสบายไปด้วย
ครับ
ท่านั่งเนี่ยเราเรียกว่า mid mount foot peg ก็คือว่า ด้วยความที่ว่ามันจะเป็นท่านั่งที่ค่อนข้าง relax สบายๆ
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่า
ลองขึ้นไปนั่งเลยได้เลยได้เลย
เดี๋ยวนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
อ๋อเท่มาก
นะครับ คือตำแหน่งขาจะค่อนข้างสบายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วย performance ของรถเนี่ย
ครับ
เราสามารถอยู่ในจังหวะที่เราสามารถควบคุมสมรรถนะของรถได้ดีที่สุด
อืมครับ
นะครับถ้าเรานั่ง relax เกินไปเนี่ย
อ่ะ
มันก็ ไปได้ทางตรงอย่างเดียว
ครับ
นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นท่านั่งที่ perfect ที่สุดสำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่มีสมรรถนะแบบนี้ นะครับแล้วก็ยังคงความคลาสสิกในตัวด้วยในเวลาเดียวกัน
แหมเท่จริงๆนั่งแล้วเหมาะเลย
<laughs>
โอเคถ้าไงก็ขอบคุณพี่บีเวอร์มากๆนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะฮะถ้ายังไงใครที่สนใจได้ก็สามารถไปที่
ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปดูได้ที่โชว์รูมนะครับที่โชว์รูมครับผม
โชว์รูมเลย อ๋อโอเคที่ BMW Motorrad
ติดต่อได้ที่โชว์รูม ครับ BMW Motorrad โชว์รูม
ครับผม
มีทั้งหมด15สาขาทั่วประเทศครับ
โอเค
เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ว่ามีที่ไหนบ้าง
ได้เลยครับสิ่งนักบิดครับอย่าช้าครับไปดูได้เลยนะครับขอบคุณพี่บีเวอร์อีกทีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ BMW R18 นะฮะโอ้โหสุดยอดมอเตอร์ไซค์ Heritage Classic ที่ coming back นะฮะในโลกทุกวันนี้นะฮะว่ากลับมาแล้วนะฮะด้วยราคาเนี่ยล้านต้นๆเท่านั้นเองฮะสำหรับแฟนๆ BMW Motorrad ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับเปิดตัวแล้วนะฮะถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมสำหรับวันนี้เนี่ย Fox Drive ขอไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วเจอกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ